ตำนานกาดหลวง ตลาดใหญ่กลางเมืองเชียงใหม่ นานมาแล้ว เมืองเชียงใหม่ยังไม่มีตลาดใหญ่ ชาวบ้านต้องเดินทางไกลไปซื้อขายของใช้และอาหาร แต่ในสมัยของเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ พระเชษฐา และพระราชชายา เจ้าดารารัศมี พระขนิษฐา ทั้งสองเห็นว่าชาวบ้านลำบาก จึงตัดสินใจสร้างตลาดกลางเมืองให้สะดวกและปลอดภัย พื้นที่ที่เลือกเดิมเคยเป็นข่วงเมรุสำหรับพระราชพิธีศพของเจ้านคร แต่เมื่อย้ายพระอัฐิไปวัดสวนดอก พื้นที่จึงพร้อมสำหรับตลาดใหม่ และแล้วในปี พ.ศ. 2453 กาดหลวง หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าตลาดใหญ่ ก็ถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตลาด ชาวบ้านนำของพื้นเมืองทุกชนิดมาขาย ทั้งผัก ผลไม้ ข้าวของ และอาหารอร่อยๆ เด็กน้อยชาวบ้านวิ่งเล่น หัวเราะสนุกสนาน และตื่นตากับขนมและของเล่นในตลาด เสียงคนคึกคักไปทั่วทุกแผง แสงโคมไฟในค่ำคืนสะท้อนความสุขลงน้ำปิง ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือสัญญาณของความอุดมสมบูรณ์ และความเมตตาของผู้คน ตั้งแต่นั้นมา กาดหลวงไม่ได้เป็นเพียงตลาด แต่กลายเป็นหัวใจของเมืองเชียงใหม่ ที่รวมผู้คนให้มาพบปะ ช่วยเหลือ และส่งต่อรอยยิ้มให้กันตลอดมา